คุณยายมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
จะถามว่ามีการควบคุมดื่มน้ำไหมคะ
ปกติแล้วคุณยายวันหนึ่งดื่มน้ำเท่าไหร่อะคะ
สามขวด
สามขวดอะไรเอ่ย
สามขวดใหญ่
สามขวดใหญ่ลิตรครึ่งอะนะ
ค่ะ
อ่าขวดละลิตรครึ่งนะคะสามขวดใหญ่ใช่ไหมคะอ่าตอนนี้ค่าไตของคุณยายเขาเรียกว่าอยู่ในโรคไตระดับปานกลาง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ยังไม่รุนแรง
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นช่วงเริ่มต้นของโรคไตเพราะฉะนั้นตอนนี้
ค่ะ
ยังไม่ต้องอาจำกัดน้ำ
ค่ะ
นะคะ คุณยายก็ดื่มปกติได้
ค่ะ
แต่ถ้าไตของคุณยายแย่ลงกว่านี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะติดตามค่าไตของคุณยายเรื่อยๆนะคะ ถ้า ค่าไตของคุณยายอยู่ในระดับที่รุนแรง
ค่ะ
จะต้องมีการจำกัดการได้รับน้ำในแต่ละวันลง
ค่ะ
เพราะว่าถ้าได้รับน้ำมากเกินไปก็จะทำให้เราบวม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็อาจจะมีผลเสียต่อหัวใจ แล้วก็ในเรื่องของความดันเลือดก็จะสูงขึ้นด้วย
ค่ะ
นะคะ ก็แต่ว่าตอนนี้คุณยายยังไม่ต้องเป็นกังวล
ค่ะ
นะคะ ก็ดื่มน้ำตามปกติ
ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญคือต้องคุมน้ำตาลให้ได้เนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ